กษัตริย์คังซีป่วยด้วยโรคประหลาด หมอมีชื่อทุกคนรักษาไม่หาย จนต้องเลิกให้ยา วันหนึ่งจึงเดินเล่นยามค่ำตามลำพัง ไปถึงตรอกหนึ่ง ได้ยินเสียงคนอ่านหนังสือ ทรงคิดว่าในวังกลับไม่มีคนจริง คนจริงกลับมาอยู่ท่ามกลางผู้คนทั่วไป จึงเคาะประตู คนเปิดประตูอายุสี่สิบกว่าปี คาดว่าเป็นคนขายยา จึงแจ้งอาการว่าเป็นโรคประหลาด ขึ้นจุดสีแดงตามลำตัว เชิญหมอมารักษาก็ไม่หาย ช่วยดูให้หน่อย คนขายยาจึงขอให้ถอดเสื้อออกดูและกล่าวว่า ท่านไม่ต้องกังวล ไม่ใช่โรคร้ายอะไร เพียงแต่ปกติท่านกินอาหารดีๆ ทั้งจากป่าเขาและท้องทะเลมากเกินไป แถมกินโสมมาเป็นเวลานาน ความร้อนจู่โจม จึงผุดเป็นจุดแดงคันขึ้นมา พระเจ้าคังซีถามว่าโรคนี้รักษาได้ไหม คนขายยาบอกว่าไม่ยาก ใช้ยาเล็กน้อยก็หายแล้ว ว่าแล้วก็เทยาออกมาประมาณ เจ็ดถึงแปด จิน หรือหน่วยน้ำหนักประมาณ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม พระเจ้าคังซีตกใจถามว่าต้องกินเยอะขนาดนี้เลยหรือ คนขายยาบอกนี่คือต้าหวง หรือตั๋วอึ้งยาระบาย ไม่ได้ให้กิน แต่ให้นำกลับไปต้มกับน้ำหนึ่งร้อยจิน ประมาณ ห้าสิบ ลิตร รอให้เย็นลงพออุ่นก็ลงไปอาบแช่ อย่างน้อยสามครั้ง อย่างมากห้าครั้งก็หายแล้ว พระเจ้าคังซีคิดในใจว่า ในวังหมอเก่งใช้ยาพิเศษตั้งมากมายอย่างไม่หาย แล้วต้าหวงแสนธรรมดานี้ จะรักษาเราหายหรือ คนขายยาดูสีหน้าออกจึงกล่าวว่า ท่านจงวางใจ ไม่ต้องจ่ายค่ายา ให้นำไปใช้ก่อน หากไม่หายไม่ขอรับค่ายา พระเจ้าคังซีจึงบอกว่า หากหายย่อมต้องตอบแทนอย่างหนัก พระเจ้าคังซีกลับถึงวังทำตามที่คนขายยาบอก ชั่วขณะที่ลงแช่ในถังยา รู้สึกร่างกายสะอาดกระจ่าง สบายอย่างยิ่งเกินกว่าจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ ภายหลังสามครั้งก็ไม่มีอาการคันแล้ว จุดแดงบนร่างกายก็หายไปหมดแล้ว พระเจ้าคังซีดีใจยิ่ง วันที่สี่จึงกลับไปที่ร้านขายยา คนขายยาเห็นอาการแล้ว ก็เลยตั้งใจกล่าวว่า ท่านจะมาชำระค่ายาใช่หรือไม่ พระเจ้าคังซีตอบว่าแน่นอน ท่านหมอคิดเงินเท่าไหร่ คนขายยาก็หัวเราะเสียงดังกล่าวว่า น่าละอายแล้ว วันนั้นเห็นท่านเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง จึงกล่าวเช่นนั้น ต่อให้วันนี้หายดีก็ยังไม่รับค่ายา แต่เห็นท่านราศีไม่ธรรมดา ก็เพียงแต่คิดคบเป็นเพื่อนไว้ก็พอแล้ว ขอทราบนามอันสูงส่งของท่าน พระเจ้าคังซียิ้มน้อยๆกล่าวว่า นักศึกษาหรือถ่อมตัว สกุลหวงหรืออึ้ง นามว่าเทียนชิง เป็นนักศึกษาคนหนึ่ง คนขายยาได้ยินก็กล่าวตอบอย่างยินดีว่า ข้าพเจ้าเรียกว่า เจ้ากุ้ยถัง เป็นนักศึกษายากไร้คนหนึ่ง บิดามีปณิธานอยากให้ข้าพเจ้าได้ดีมีลาภยศ แต่คนคาดหวังหรือจะสู้ฟ้าลิขิต สอบบัณฑิตหลายครั้งก็ไม่ผ่าน ได้แต่เปิดร้านยาเล็กๆ ฝึกจ่ายยาไปด้วย คร่ำเคร่งเล่าเรียนไปด้วย หวังว่าจะมีสักวันจะผ่านการสอบได้ พระเจ้าคังซีกล่าวว่าพี่เจ้า คำโบราณว่า แม้บนกำแพงยังไม่มีชื่อเรา แต่ใต้เท้าเราก็ยังมีทางเดินอยู่ อาศัยความสามารถทางการแพทย์ที่สูงส่งของท่าน ข้าพเจ้าสามารถฝากท่านเป็นหมอในวังได้ นี่ไม่ใช่เหมือนสอบผ่านหรือ แต่เจ้ากุ้ยถางกลับหัวเราะพูดว่า ผิดแล้ว ข้าพเจ้าต้องการอาศัยการแพทย์ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่มวลชน ช่วยพวกเขาพ้นทุกข์ยาก หากเข้าวังเป็นหมอหลวงรับโชควาสนา แต่ไม่อาจช่วยรักษาโรคให้เหล่าราษฎร ไม่บรรลุปณิธานของข้าพเจ้า จะมีประโยชน์อะไรในการเป็นหมอ พระเจ้าคังซีฟังแล้วกล่าวว่า คุณธรรมของพี่เจ้า ทำให้ข้าพเจ้านับถือนัก เพื่อนรัก ขอพูดตรงๆ ท่านจะโกรธข้าพเจ้าก็ได้ ในเมื่อสอบไม่ติด ทำไมไม่ปล่อยวางเสียล่ะ เจ้ากุ้ยถังก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าก็คิดเช่นนั้น แต่การขายยาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะข้าพเจ้าไม่มีทุนมากพอ ปณิธานแม้กว้างใหญ่แต่ก็เบิกทางไปได้ไม่เท่าไหร่ พี่ชาย หากวันหน้าท่านได้ลาภใหญ่ ก็ช่วยข้าพเจ้าสักครั้ง ให้ข้าพเจ้าได้ก่อตั้งร้านขายยาขนาดใหญ่ ก็เท่ากับข้าพเจ้ารักษาท่านไม่เสียเปล่าแล้ว พระเจ้าคังซีก็กล่าวโดยไม่ลังเลเลยว่า หากต้องการตั้งร้านยาใหญ่จริงๆ จะตั้งชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่า ถงเหรินถัง ท่านว่าชื่อนี้เป็นอย่างไร เจ้ากุ้ยถังเห็นเขาเอาจริงเอาจังก็พูดพลางหัวเราะ พลางว่า ข้าพเจ้าแค่พูดเล่น ท่านอย่าได้จริงจังไปเลย ว่าไปแล้ว การก่อตั้งร้านขายยาขนาดใหญ่ต้องใช้เงินมากมาย ใครจะไปรู้ว่าเมื่อไหร่ท่านจึงจะได้ลาภก้อนโต นี่ก็แค่ฝันกลางวัน พอทีพอที พระเจ้าคังซีกล่าวว่า ลองดูทีหรือ กล่าวพลางก็นำปากกาจากโต๊ะมาเขียนจดหมายฉบับหนึ่งอย่างคล่องมือปิดผนึกแล้วกล่าวว่าพี่เจ้าพรุ่งนี้ท่านไปที่กรมวัง ที่นั่นเพื่อนของข้าพเจ้าคนหนึ่งอาจช่วยเป็นธุระเรื่องนี้ได้ กล่าวจบก็ลากลับ เจ้ากุ้ยถังเห็นท่านหวงผุนผันกลับไป ในใจคิดว่าคนผู้นี้ประหลาดจริง วันต่อมาเจ้ากุ้ยถังก็อดไม่ได้ที่จะนำจดหมายไปที่กรมวัง ส่งจดหมายไปเพียงครู่หนึ่งก็มีขันทีท่านหนึ่งออกมาพาเจ้ากุ้ยถังเข้าข้างใน ผ่านส่วนงานต่างๆมาจนถึงหน้าห้องใหญ่ห้องหนึ่ง ขันทีเปิดประตูห้องชี้ไปภายในกล่าวว่า ท่านเจ้าเงินปริมาณนี้พอต่อค่ายาของท่านหรือไม่ เจ้ากุ้ยถังเพ่งมองและอดแปลกใจไม่ได้ เห็นแต่เงินขาวปลั่งเต็มห้อง ยืนนิ่งณที่นั้นไปครู่หนึ่ง จึงได้ยินขันทีกล่าวว่าท่านเจ้าเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งว่าท่านรักษาเจ้าอยู่หัวจนหายไม่เก็บเงินแม้สลึงเฟื้อง จึงอยากให้ร้านถงเหรินถังเป็นของขวัญให้สมปณิธานของท่านเถิด ถึงตอนนี้เจ้ากุ้ยถังจึงเหมือนตื่นจากฝันมา ที่แท้พี่หวงที่คบกันโดยไม่คาดหวังใดกลับเป็นเจ้าอยู่หัวปัจจุบัน สำนึกเสียใจภายหลังอย่างยิ่งต่อการกระทำมิบังควรทำไมไม่ระแคะระคายสักนิด ต่อจากนั้นไม่กี่วันร้านขายยาขนาดใหญ่ก็ผุดขึ้นมาขนานนามถงเหรินถัง เมื่อวันเจ้ากุ้ยถังเปิดกิจการ พระเจ้าคังซีถึงกับมาร่วมยินดี ทำเอาเจ้ากุ้ยถังเงอะงะทำอะไรไม่ถูก พระเจ้าคังซีจึงยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านอย่าวุ่นวายใจไปเลยค่ายาของท่านข้าพเจ้าก็คืนให้แล้ว ตรวจรักษาครั้งหน้าก็ยังไม่เก็บแม้สลึงเฟื้องต่อไปเถิด นับจากนั้นเมืองปักกิ่งจึงมีร้านขายยาขนาดใหญ่ ชื่อเสียงเลื่องลือชื่อว่าถงเหรินถัง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงการได้อ่านเรื่องนี้สอนแก่เราว่าคนซื่อตรงใจซื่อตรงคนใจดีจิตใจงามประกอบกรรมใดย่อมได้ผลอย่างนั้น